สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Not Tech Shop นะครับ มารีวิวในตัวของ nissan juke นะฮะ ช่วงนี้พังกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ไซส์ขนาด 9 นิ้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเพิ่มความสว่างนิดนึงนะครับ ในเรื่องของหน้ากากนะครับ มาพร้อมตัวหน้ากาก จอก็จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ นี่นะฮะโอเค แสงเยอะนิดนึงนะครับ ครับโอเคมาต่อกันนะครับ ก็มีหลายท่านสงสัยนะครับในเรื่องของแอป Netflix นะครับว่าดูได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือ Netflix นะครับ ส่วนของโรงงานอื่นร้านอื่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าดูได้หรือเปล่านะครับ ส่วนของเราดูได้นะครับ มี Account ก็ sign in นะครับ แล้วก็ดูได้เลยนะครับ ดูได้จริงนะครับ พวกปุ่มพวงมาลัยต่างๆ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดู Fast Five นะครับ วันนี้ตัวจอจะเป็น IPS นะครับ ที่เห็นอยู่เนาะ ผมชัดครับ สีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ
Of every place within 50 miles that distributes compressed gas tanks.
ดูได้ครับ
The amount of chips you eat? The way you always had to keep your hands and mouth busy?
เนี่ย
You were a two-pack-a-day man for sure.
เสียงนะครับ
Unfiltered.
กล้องถอยหลังเดิมนะครับ ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Netflix เนาะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการเชื่อมแชร์ Hotspot นะครับ มี Play Store นะครับ ล็อกอินได้นะครับ Google Map YouTube ต่างๆนะครับ JOOX TV นะครับ เพียงแค่แชร์ Hotspot ก็เล่นได้เลยเนาะ ไม่ต้องไป ต่อทีวี tuner อะไรนะฮะ ก็จะมี USB ให้ 2 พอร์ตนะครับ อยู่ในเก๊ะนะครับ YouTube นะครับ ก็ใช้เน็ตจาก Wi-Fi บ้านร้านหรือว่าถ้าเดินทางก็เป็นมือถือ นะครับ นี่นะครับ 9 นิ้วครับ ไม่บังแอร์นะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายสเปคนะครับ